งวดว่าหนึ่งเพิ่นได้เก้าหนึ่งสี่
เก้าหนึ่งสี่
อ่ะสวัสดีครับอาจารย์เนี่ย
อาจารย์ได้เลยเก้าหนึ่งสี่แน่เพราะว่าผมไปถ่ายอาจารย์อยู่ไม่นออาจารย์เนาะ
เก้าหนึ่งสี่ให้ต้นงวด
สวัสดีคุณนาง
งวด
กันบอกกัน
งวดไอ้ที่ต้นงวดคนสุรินทร์ทีวีมากับ
บ่าวที
บ่าวพีสองคน
ครับ
อาจารย์ก็ให้เก้าหนึ่งสี่
ครับอาจารย์
แม่ ก็ท่านในวัดดีอาจารย์นี่
เอาบอกท่านได้หวัดดีอาจารย์อยู่
เออครับผมอ่ะนะครับก่อนสีเว้านะครับเอ่อหวัดดีอาจารย์
อ่ะหวัดดี สวัสดีครับ
แซมนะครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วก็งวดบางหนึ่งนี่เก้าหนึ่งสี่
แม่น
ก็มีลูกศิษย์คนแชทมาว่าอาจารย์หนูถูกเลขอาจารย์นะ
อืม
มันถือเลขอาจารย์บางไหนวะเก้าหนึ่งสี่ไงที่อาจารย์ให้ต้นงวด
อืม อ่า
แสดงว่าปล่อยเลขหลายจนลืมเลขเจ้าของ
คนสุรินทร์ทีวีไปไปไปเอาออกอยู่ครับ
บอแมน ปล่อยไปแล้วก็ลงไปเลยก็คือ YouTube ก็บ่ได้มา
ครับ
บัดทีนี้ YouTube ก็บ่ได้เข้ามาหาอาจารย์
อืม
อืม
อาจารย์ก็เลยลืมไปจนฮอดมือเลขออกบัดนี้
ครับ
เมื่อเลขออก อาจารย์ก็เลยว่าเลขมันออกสี่หนึ่ง
อืม
ก็เลยว่าเฮ้ยแต่พอคือได้ว่าโคสุรินทีวีกับบาร์ปี้มาหาอาจารย์ในเก่าหนึ่งสี่ตัวอาจารย์มา
ครับ
อืม
อ่าผู้ใดบ่เห็นก็แสดงว่าผู้นั้นบ่มีดวง
ครับ
แม่น เห็นอยู่ลังเทือกับบ่มักแม่อาจารย์
มันเป็นจังซี่แหละเรื่องตัวเลขอะมันมันบางเทื่อน่ะโชคลาภมันบ่คือกันเลยคนเฮาเฮ็ดบุญมา
อ่า
ครับ
บ่คือกัน
นั่นนะ
อืม
รู้รู้
อาจารย์จะย้ำบอกทุกๆคนว่า ทุกทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง
มีการเวียนว่ายตายเกิด
หวยก็เหมือนกัน
ครับ
ไม่มีที่ไหนที่จะบอกเลขได้ถูกไปตลอด
อืม
มีแค่ตัวเราเองเท่านั้นที่ต้องใช้สติมาในการดู
ครับ
ตัวเลข มันเป็นโชคลาภเท่านั้น
ครับ
เพราะแต่ละที่ที่ให้มาก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไร มันเป็นเพียงมันเป็นเพียงแนวทางในการคาดเดา
ครับ
เท่านั้น ไม่มีใครที่จะสามารถฟันธงได้เลขจะออกอะไร
อืม ครับ
ใช่ไหม ถ้ารู้ป่านนั้นก็ไม่มีใครจน เนาะ
อืม
มา จะมาพูดเรื่องหวยกันเลย รัฐบาลไทยงวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ ขอให้ติดสิบเก้าไว้ กับห้าหก
สิบเก้า
ได้ยินมั้
ทำไมตัวใดครับ
รัฐบาลไทยงวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ ขอให้ติดสิบเก้า
แล้วก็
ห้าหก
ห้าหก
อืมสิบเก้ากับห้าหกสิบเก้าเด้อพี่น้องสิบเก้ากับห้าหกนะครับ
เป็นตัวเลขที่อาจารย์ได้มาจากไหนครับ
อาจารย์ก็นั่ง นี่แหละก็มันกับมานี่แหละร้อยมานั่งเอานี่แหละเดี๋ยวบอกไปแล้วมันก็สิมีพวกมาว่าอาจารย์
อืม
อุปโลกกันทันที
อืม
อาจารย์นี่เป็นคนปฏิบัตินะ ปฏิบัตินะอาจารย์เนี่ย อาจารย์ทุกวันนี้อาจารย์จะสวดมนต์ไหว้พระอาจารย์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครนะเป็นคนปฏิบัติเลย
ครับ
บางคนว่าอาจารย์ยังไงแต่อาจารย์ไม่ใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่อาจารย์ไม่สนใจนะเพราะอาจารย์ก็ปฏิบัติ
อืม
ที่ไหนก็แล้วแต่สำนักไหนก็แล้วแต่มาเถอะ มาดวลกัน คนละเม็ดมางวดนี้
เอาเอาเลขเลขวิ่งแมันบ่
ไม่วิ่งเลยแหละมาใส่กันเลย
เดี๋ยวจะไปถ่ากันขนาดนั้น
ดวนคนละเม็ดเลยวะอาจารย์
ฮะ
นะ
ดวนคนละเม็ดเลยวะงวดนี้
มาดวลคนละเม็ดเลย มา
อ่าอ่ะ
โอ้
สู้กันเลย
มาสู่กัน
เขาก็ว่าเข้าเลยเนาะอาจารย์เนาะ
อ่า
หายประกาศหายเลย
การอยู่ในพุทธ
ถนน
เว่าหยอกเว่าม่วนซื่อๆเด้อว่า
ครับ
อันนั้นบางคนบ่ฮู้ว่าแต่อาจารย์เว้าอีหลีกับมาด่าอาจารย์เด้อเขาสิว่าห่วยคือเว้าคักเว้าแน่แท้เสกหนังควายเขาท้องมันก็น่าว่าซั่น
บอเบียร์
นัวครับแกงใส่ขี้เหล็ก
คนสุรินทร์นี่เขาเก่งแต่เสกหนังคุ้ยเขาท่องเลย
แม่น
คนสุรินทร์นี่
อย่าเด้ออ่ะมานี่เด้อ
เอานะครับผม
เอาอาจารย์บอกมาแล้ว
ว่ามันจะเป็น
สอดพุทธลุว่ะ
ปริศนาที่
อ่ะรัฐบาลไทยงวดนี้
ครับ
สามตัวตรง
อ้าวกลับเหรอเลขออกตัวกลับเหรอครับ เลขออกตัวกลับเหรออาจารย์
เอกดาซะนอกกูนี่เนาะ
ขอเบิ่งกล้องจ้ะ
แอบขอเบิ่งกล้อง เบิ่งเฮ็ดหยังกล้อง
ฮะ
อ๋อเบิ่งคนรอเนาะบ่าวที่คนรอ
โอ้ยอยา
ก็อยากขอบาที่ก็รอ
แม่น
บ่ได้เบิ่งไผดอก
ฮะ
อ้าวครับผม
รัฐบาลไทยงวดนี้ประจำวันที่ 6 สิงหาคม
โอ้โห
เลขที่ออก 519
หาหนึ่งเก้า
ล่าง 56 แล้วก็อาจารย์ตัดให้หมดแล้ว
ล่างหาหก
5119 กับ 59
ครับ
เลขนี้สวยมาก
อืม
ห้าหนึ่งเก้า
519
ห้าหนึ่งหนึ่งเก้าห้าเก้า
ใช่ 59 ใครที่เห็นแล้วกดไลค์กดแชร์ออกไป
เลข กลาง ครับ
และจะร่ำรวยทุกคน
อืม
อืมนะครับ อันนี้คือเลขนิมิตฝันของเพิ่นเด้อพี่น้องนะครับผม
คนนิยมเนาะรับชมที่
นะอาจารย์สิรับให้
อ่า
บึงการเนาะนะครับ คุณ
เลขที่อาจารย์ได้มาบอกลูกศิษย์ลูกหาในวันนี้เป็นเลขที่อาจารย์ไปนอนอยู่วัด
อ้อย
แล้วมีผู้หญิงใส่ชุดขาว
ครับ
อาจารย์บอกว่าจะไปสร้างไอ้หน้าปกให้เสร็จ
ครับ
ผู้หญิงคนนี้ได้เขียนเลขให้อาจารย์ว่าห้าหนึ่งเก้ากับห้าหกเขาบอกว่าให้ซื้อเอาให้ได้ เขาบอกอาจารย์ว่า
ผู้หญิงเขียนให้
เน้นๆเลยก็คือห้าหกกับหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้า
ผู้หญิงเขียนให้สมออาจารย์
ใช้ใช้อาจารย์ว่ามีเลขในหกโตไหม
หกโตห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเก้า
คือบ่เขียนลงแน่ล่ะครับ
เขาสิบว่าบ่
มันสิหลาย เอาเอาน้อยๆบนใดบนหนึ่งเอาเอาโต้บนต้องใหญ่ดอกอะ
อ้าวต่อแน่นี่โอ้ยปฏิว่านั่น
บอกว่าเขียนหกตัวไปเลย
โพูนเทิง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 มองขีดด้วยอาจารย์
ฮะ
เทิงมองขีดเส้นใต้นั่นแหละเออนั่นแหละเทิงเทิงนั่นแหละเทิง
นี่บ่
อ๋
มองขีดเส้นใต้แหละเอา
เขาสิบว่าบ่
อเพื่อ
เอาบ่เป็นหยังครับห้าอะไรนะ
ห้าหนึ่งเจ็ด
ห้า
ห้าหนึ่งเจ็ด
หนึ่ง เจ็ด
บ่แม่นมันสิออกตัวนี้บ่
ห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเก้าอืมเอา
ห้าหนึ่งเจ็ด อ่ะแล้วก็ห้า
นี่แหละ
เลขหกโต้เลย
เอา
อ่ะ
เอาสำนั่นแหละครับ
ก็
หาหนึ่ง
เอานี่เนาะ
อืม
หาหนึ่ง
เลขที่ผู้หญิงคนนั้นเขียนว่าให้อาจารย์เป็นเลขหกตัว
อืม
แต่ที่อาจารย์ไม่กล้าบอกเพราะบางกลัวลูกศิษย์ที่จะว่าทำไมอาจารย์ให้หกตัว เพราะว่าสามตัวกับถึงยากก็แห้งแล้วมันคิดว่าให้หกตัวถือว่า
อืม เออเออ
อาจารย์ก็เลยไม่อยากเขียน แต่ว่าเลขที่ผู้หญิงเขียนให้ก็คือห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเก้า
ครับ
ครับ อ้าวเขียนให้แล้วนะครับ
นี่
อันอันนี้ห้าหนึ่งเจ็ดไปเขียนอยู่ข้างล่าง
ครับ
ครับ แต่ที่อาจารย์มั่นใจก็คือหนึ่งเก้าแล้วก็กับห้าหกงวดนี้ห้าหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งเก้าแล้วก็ห้าหก
ครับ
ตัวรองได้แก่ห้าหนึ่งห้าเก้าใครที่เห็นคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์แล้วกดแคปหน้าจอไว้
ครับ ครับ
กดแคปหน้าจอไว้แล้วก็ขอให้รวยๆร่ำรวยเงินทอง
อืม
สาธุ สาธุสาธุเด้
สาธุเด้
อนะครับ
อ FC
เอามาแตกสามตัวนะกันนะครับ งวดต่อไปเด้อพี่น้องก็สิมาแล้วนะครับ
อืม ห้าหนึ่งเจ็ด
ลำลำด้วยด้วยน้ำกันนะครับ
เรามาแตกสามตัวพร้อมกัน
ห้าหนึ่งเก้า
รวยไปน้ำกันงวดนี้
ห้าหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็ห้าเก้า
นี่ก็ถ้าพูดให้มากเอ้าเก้าหาหนึ่ง
ครับ
เก้าหนึ่งหา
ครับ
หาหนึ่งเก้ามันสลับได้หก
ครับ
มันสลับกัน
กะ
ครับ
อ๋อ
เนี่ย อาจารย์เขียนให้แต่มันบ่พอ
ครับ
เลขตัวเดียวล่ะเนาะ
อืม
เลขตัวเดียวกันแต่ว่าผู้ใดมาเก้าหาหนึ่งก็ซื้อเก้าหนึ่งหาก็ซื้อ
กลับไปกลับมา
ครับอาจารย์
หนึ่งหาหาหนึ่งก็อยู่พี่หมดแหละ
ครับ
มันจะไม่ใส่มันดักไว้หมดแหละแม่นบ่
ครับแมนครับ
ครับ
อ่ะสรุปตัวเลขประจำวันที่
คนอยากฟัง
16 สิงหาคม 67 เลขที่ออก
ครับ ครับ
ได้แก่
ครับ
519 แล้วก็ 51 แล้วก็ 19 แล้วก็ 95 แล้วก็ล่าง 56
ครับอาจารย์
ไทยตามเนาะ
ใครที่เห็นแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ่ายคลิปไปเลย
ครับ
ครับผม
เราจะกลับมาปังอีกรอบ
ครับ
ครับผม
มันจะกลับมารวยอีกครั้งหนึ่ง
สาธุสาธุกลับมารวยอีกครั้งหนึ่งนะ
สาธุสาธุนะครับเด้
เราจะกลับ
ครับฟังคำ
อ
มาโด่งดัง
ฟังคำจากปากอาจารย์แซมเองเด้อเฮาสิกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เราจะกลับมาทุบสถิติ
อ่า
รอบก่อนเก้างวด
ครับ
รอบนี้เราจะทุบสถิติไป
มาทวงบัลลังก์คืน
เออ
ทวงบัลลังก์
อ่า
แล้วก็ไม่ได้ทวงธรรมดา
ครับ
ครับ
ทวงสามตัว
อ่
ครับผ
ครับ
า
มเอา
เนาะ
ครับ
เอามา
ทวง
ผม
มาทุกผู้ทุกคน
บัลลังก์ทวงสาม
วาง
เด้อครับ
ตัว
สามตัวเลย
ผมครับครับ
อ่ะแคปไว้นะครับ
นะครับอ่ะ
อ่าแค่ไหว
แคปแคปไว้เด้
ครับ
อ
ครับ
สาธุ
แค่ไหว
ครับ
สาธุ
นะ
แค่ไหว
เด้อคุณเก
ครับ
ก็เรื่องของตัวเลขอาจารย์ได้ได้บอกว่าอาจารย์จะสร้างพระนาคปก
ษยา
อืม
แล้วก็มีผู้หญิงเนี่ย ผมแบบว่าเหมือนกับว่าอายุวัยกลางคนเนาะใส่ชุดชุดขาว มาบอกว่าหวยจะออกบนห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเก้าอาจารย์ก็เขียนไว้ให้แล้วห้าหนึ่งเจ็ดกับห้าหนึ่งเก้าใครที่ไปตัดก็คือตัดแค่หนึ่งเจ็ดออกมา
ครับ อืม ครับ ครับ
เลขก็มีแค่นี้ แล้วก็บอกย้ำอีกว่าล่างห้าหกแต่ไม่แน่นะห้าหกหกห้าอาจจะขึ้นบนหรือ
ครับ
อันนี้ก็ได้ให้เราซื้อกลับเอาเอง อาจารย์ไม่ได้กลับให้เพราะว่ากระดาษมันไม่พอ
ครับ
ครับอาจารย์
เพราะว่า YouTube ที่มหาอาจารย์วันนี้มีแต่คนที่เหนียว
อยาก
คนบ่มีเงินอาจารย์
บ่มีเงินครับทุกหลายทุกหลายบ่แม่นขี้เหนียวครับ
คนเออเออแมน YouTube มหาอาจารย์วันนี้มีแต่คน
คุณอ่ะ
บ่มีเงิน
โทษโท
อ้อยเนี่ย
เอาเดี๋ยว
เอาเด้อนะครับท่านผู้ชมไหลเล่าเลยนะครับแคบเอาเด้อครับผมมา
อ่าแคปเอาแคปเอาแคปเอา เอา
อะ
อื่นเนาะ
พรุ่งนี้ลาว
แคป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 
งวดที่แล้วให้เก้าหนึ่งสี่ออกเก้าสี่หนึ่ง
ว่า ลาวงวดที่แล้ว อาจารย์เขียนให้ว่าเด่นแปด
ครับ
แปดสามแปดห้าแปดสี่แล้วก็แปดเจ็ดลาวออกแปดสี่
อืม ครับ
ว่าเมื่อกี้ใช่
ตรงๆเลยเนาะ
อาจารย์ให้หน้าเพจแล้วก็ของอาจารย์ให้หน้าเฟซบุ๊กอาจารย์เขียนว่าเป็ดมีแปดแน่นอน ยังไงก็แปดมาจริงๆ
ครับ
แล้วก็งวดนี้ อาจารย์ไม่ได้ให้ให้ให้นะ แต่คือให้ตัวนี้ตามให้ถึงวันที่สิบหก
ครับ
ตามยังไงก็ได้ให้ถึงวันที่สิบหก
ครับ
คุณจะแวะไปไหนก็แล้วแต่ แต่ว่าให้ไปถึงวันที่สิบหก
อืม
ให้ให้ไปถึงวันที่สิบหกให้ได้
สิมีสิมีโค้งสุดท้ายเนี่ยบ่ครับอาจารย์
ไม่มี
ไม่มี
เอาเอาเอาเดียวเลย
นี่แหละ
อ่ะนะครับท่านผู้ชมได้ยินแล้วเด้อ
ถ้ามันจะออกมันออกครึ่งวันวันหนึ่งมาหาอาจารย์ให้บอกเก่าหนึ่งซีน่ะ
ครับครับอาจารย์
เก่าหนึ่งซีนั่นอาจารย์ให้ล้างเลขออกสามหมื่นคนไม่เห็นจิตอาจารย์ว่าเขามาบอกเก่าหนึ่งซี
ครับ ครับ
หลางง่ามาห่อนมาออกหนึ่งซีทีหนึ่งอยู่ดี
อืม
วันนี้ไม่ไม่มีโค้งสุดท้ายไม่มีสรุป
ตัวเดียวจนๆเลย
ฟันไปเลยสิบเก้า
ฟันไปเลย
ฟันไปเลยสิบเก้า
ฮอดวันที่สิบหกเลยเหรียญได้ตลอด
ฮะ
อ่า
ท่านผู้ชม
อ่ะนะครับ
อ่ะ.